ติดตามข่าวคืบหน้าล่าสุดกรณีของเหตุการณ์ เครื่องบินที่ตกเมื่อสักครู่เป็นลำที่ 3 เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับมีความคืบหน้าและมีภาพเหตุการณ์โดยคุณกฤษเกณฑ์พนิชการทีมข่าวสกายรีพอร์ตอยู่ที่นั่นมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั่นติดตามจากคุณกฤษครับ
สกายรีพอร์ตได้รับรายงานนะครับว่ามีอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกอีกหนึ่งลำนะครับซึ่งเราบินระหว่างบินมาที่อุทยานเราเห็นกลุ่มควันสีดำเราบินเข้ามาครับและก็กลายเป็นจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกจริงๆด้วยนะครับตอนนี้มีชาวบ้านเข้าไปบางส่วนแล้วเราเห็นว่ามีเพลิงลุกไหม้อยู่บริเวณซากของตัวเครื่องนะครับเรายังไม่เห็นว่า มีผู้รอดชีวิตขอความช่วยเหลือมีแต่ชาวบ้านวิ่งเข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้ามองจากข้างบนนะครับเราจะเห็นมี ร่างของ ผู้โดยสารนั้นออกมาอยู่ข้างเครื่องด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถระบุได้นะครับว่ามองจากข้างบนแล้วจะรอดชีวิตหรือไม่เดี๋ยวเราจะ พยายามเข้าไปให้ใกล้หรือว่าหาที่จอดเพื่อที่จะสอบถามกับชาวบ้านที่เข้าพื้นที่ไปแล้วนะครับนี่เป็นสภาพของพื้นที่เกิดเหตุมีกลุ่มควันสีดำลอยขึ้นมามีไฟไหม้อยู่ที่บริเวณตัวเครื่องนะครับลักษณะพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ราบนะครับแล้วก็ภูเขานั้นไม่สูงมากในขณะที่สภาพอากาศเช้าวันนี้ค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับและก็นี่คือจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกมีชาวบ้านกวักเรียกขอความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะลองวนดูหา ที่ที่จะร่อนลงจอดลงไปได้นะครับ ตรง ลานมันชาวบ้านได้ไหมครับด้านท้ายเครื่องมีที่โล่งอยู่นะฮะ ในเห็นคนไหมครับเห็นคนไหมฮะ เห็นคนไหมครับ เห็น มีคนนอนนิ่งอยู่นะครับใส่ชุดสีเขียวอยู่ด้านข้างเครื่องนะครับ อยู่ใกล้ๆกับที่ชาวบ้านอยู่นะครับใส่ชุดเครื่องแบบทหารนะฮะ ขณะนี้นะครับทางนักบินของ Sky Report เราได้ประสานเครื่องบินของเฮลิคอปเตอร์ของกองบินเกษตรตอนนี้เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับคาดว่าจะสะดวกกว่าการทำงานมากกว่านะครับเพื่อที่จะกู้ชีพแล้วว่าช่วยเหลือในเบื้องต้นได้ นี่เป็นอุบัติเหตุทางอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ Sky Report ได้รับแจ้งมาประมาณ 9:40 น.นะครับสภาพล่าสุดตอนนี้คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาได้แล้วเบื้องต้นมีชาวบ้านเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้ามาลงบันทึกประจำวันในเหตุการณ์ไว้แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของกองบินเกษตรบินตรวจการพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกนะครับได้เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่นี่คือเฮลิคอปเตอร์ลำที่ 3 แล้วในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณคุณกฤษครับนั่นเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีรายงานว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 3 รายนะครับมีคนบาดเจ็บ 1 รายนะครับผู้ที่บาดเจ็บนั้นถูกนำส่งโรงพยาบาลที่แก่งกระจานแล้วนะครับความคืบหน้าทั้งหมดรวมทั้งปฏิบัติการในการช่วยเหลือซึ่งทุกคนคงต้องมีสติสัมปชัญญะในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเหตุการณ์ครั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยรวมทั้งในการช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บให้เร็วที่สุดติดตามอีกครั้งในช่วงเรื่อง